จริงๆ แล้วแนนโนหรือว่าเด็กใหม่เนี่ยไม่ใช่ซีรีส์สยองขวัญ แต่เป็นซีรีส์โรแมนติก ใครยังไม่ได้ดูเด็กใหม่ซีซั่น1 EP ที่ 8 ชื่อตอนว่า Lost and Found ที่เป็นเรื่องราวของ TK ให้ปัดคลิปนี้ไปก่อนนะครับ คือ TK อ่ะเป็นเด็กนักเรียนหัวขโมยที่ไม่มีเพื่อนคบนะครับ จริง ๆ ที่เขาขโมยเนี่ยไม่ใช่เพราะบ้านจนนะ แต่จริง ๆ แล้วบ้านเขารวยมากๆ แต่ที่ต้องขโมยเนี่ยเพราะว่าเป็นการเรียกร้องความสนใจจากพ่อครับ วันหนึ่งเนี่ยก็มีแนนโนเข้ามาในชีวิตนะครับ แล้วก็ทำให้ทุกอย่างในชีวิตของ TK เนี่ยเปลี่ยนไป TK รู้สึกดีกับแนนโนมากๆนะครับ เพราะว่าเขาไม่เคยมีเพื่อนมาก่อนเลย และแนนโนเนี่ยก็ยอมมาเป็นเพื่อนกับเขาทำให้ TK รู้ได้ทันทีนะครับว่าแนนโนเนี่ยคือสิ่งที่เขาตามหามาตลอดชีวิต และก็ไม่อยากให้แนนโนหายไปจากชีวิตเขา วันหนึ่งนะครับแนนโนเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอให้กับ TK ในการทำผิดครั้งยิ่งใหญ่ คือตรงเนี้ยพระเอกมากๆอ่ะเพราะ TK บอกว่าถ้าเกิดแนนโนโดนจับได้ให้โยนความผิดไปให้ TK และสุดท้าย TK ก็โดนจับได้ครับ เพราะว่าโดนแนนโนหักหลัง แต่ TK ก็ไม่โกรธแนนโนแม้แต่น้อยนะครับ กลับดีใจด้วยซ้ำที่แนนโนเนี่ยไม่ได้ถูกจับ คือตลอดระยะเวลาที่ TK ได้เจอกับแนนโนเนี่ย TK จริงใจกับแนนโนมากๆนะครับ แต่อย่างที่อาร์มเคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะครับว่าแนนโนเนี่ยเป็นลูกสาวซาตานที่ไม่มีความรู้สึกนึกคิดอะไรเลย หลังจาก TK รับโทษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองคนก็มาเจอกันอีกครับ TK ขอให้แนนโนอย่าไปไหนได้ไหม สุดท้ายแล้วแนนโนก็ไปครับ ในฉากสุดท้ายนะครับเราจะได้เห็นว่าแนนโนเนี่ยรู้สึกเศร้าแล้วก็เสียใจกับการที่จะต้องจาก TK ไปครับ นั่นก็เพราะว่าแนนโนเนี่ยสัมผัสได้ถึงความจริงใจที่ TK มีให้ตลอดมาครับ แต่ด้วยแนนโนเนี่ยคือลูกสาวซาตานนะครับจะต้องทำภารกิจต่อไป จึงต้องตัดใจจาก TK ครับ และนั่นก็เป็นเหตุการณ์แรกที่ทำให้เรารู้ว่าแนนโนเริ่มมีความรู้สึกเหมือนมนุษย์ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่าประเด็นนี้กันต่อนะครับ